โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมต้าโนวันโนก็อตนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการพันยาลุกไวที่มีมาตั้งนานนะครับผมนานมากๆแล้วนะครับผมแต่หลายๆคนไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับผมว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนในเทคนิคการกดแล้วก็จังหวะในการใช้นะครับผมก็จะเป็นยังไงไปรับชมคลิปกันเลยครับก็สำหรับวิธีการกดนะครับผมจะง่ายนิดเดียวนะครับผมจะเป็นการกด Shift H นะครับผมให้เป็นสไลด์นะครับผมแล้วก็กดพันยาพร้อม spacebar นะครับผมอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือตัวเราเนี่ยจะก้มไปแป๊บเดียวครับแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยก็สามารถใช้แบบว่าเรียกว่าไงดีใช้แบบเพื่อ reset จังหวะตัวเองได้นะครับผมสำหรับบางประเทศที่สไลด์อ่าอาจจะไม่ได้ช้าเหมือนวอตนะครับผมก็ Shift H แล้วก็พันยาแล้วก็ spacebar นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เลยครับ คือทุกคนอาจจะบอกว่าอ่าไอพันยาสไลด์เนี่ยมันง่ายกว่าครับก็คือการตีไปแล้วก็พันยาสไลด์ก็จริงๆผมไม่ได้บอกว่าอ่าใช้พันยาลุกไวแล้วไม่จำเป็นต้องพันยาสไลด์นะครับผมคือใช้สามารถใช้รวมกันได้นะครับผมแค่จังหวะการพันยาลุกไวเนี่ยมันจะต่างจากพันยาสไลด์นะครับผมพันยาสไลด์เราจะใช้หลบไม้คลาสสิกส่วนพันยาลุกไวเราจะใช้หลบเป็น boost นะครับผมทำไมเราถึงใช้พันยาลุกไวหลบ boost นะครับผมเพราะว่ามันสามารถแบบว่าเอาสมมติเราเราอย่างเงี้ย คือเราสามารถสิงออกท่าได้ต่อเลยนะครับอ่า อ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะแบบอ่าสมมติในสถานการณ์ครับเราออกท่าอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า เห็นไหมครับเราคือถ้าสมมติเราพันยาสไลด์เนี่ยตัวเรามันจะไม่สามารถหมุนอย่างนี้ได้ครับผม
Demo ดิวะปลดแบนทุกอย่างใน FiveM ซี เอ็ม ดี ค่าขาวดำลบประวัติตัวรับ boost เอ พี เอส โปรวาโลขอสอนทำโปรแกรม ทั้งหมดอยู่ในร้าน Demo Shop ทุกอย่างที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้มีรีวิวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโปรวาโลรีวิว ซี เอ็ม ดี boost เอ พี เอส หรือว่าจะเป็นการปลดแบนจากลูกค้า ซื้อไปแล้วกลัวทำเองไม่เป็นกลัวปลดเองไม่เป็นไม่เป็นไร เพราะทางร้านมีบริการทำให้ฟรี ร้านที่ดีที่สุดในตอนนี้ร้าน Demo Shop อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันด้วย
เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปการสอนในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาสอนมาให้นะครับเอ้ยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน support ผมด้วยนะครับผมร้าน Demo Shop นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายจ้า